มาครับแนวทางการเล่น roam ใน rank 104 ดาวครับนี่เห็นไหมครับ rank 104 ดาวมีแบงค์แก๊กด้วยเฮ้ย ตอนนี้ดาวที่เปิดออกมาเนี่ยก็จะเป็นเอลโซมีเทนแล้วก็อีลินนะครับเจอดาว3ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องคิดครับหยิบหมึกได้เลยนะหยิบหมึกได้เปรียบ 100% หมึกนี่ชนะอีลินไปแล้วอีลินกด ulti เต็มหมึกรับได้หมดเลย ulti หมึกรับได้หมดเลยไม่มีปัญหาเลยแล้วก็ถ้าหาอีลิน ulti ใส่เพื่อนหมึก เสริมโล่ให้เพื่อนได้ทีเนี้ยเราไม่มีปัญหาอีลินแล้ว ส่วนเอลซู หมึกนี่ก็ชนะ ถ้าเอลซูไม่เลยจริงยิงหมึกไม่ตายนะครับยิงหมึกไม่ตายเพราะว่าเอลซูยิงช้า แต่ทางกลับกันเอลซูเนี่ยถ้าหากเกมมันตามขึ้นมานะเอลซูมันต้องคอยซูม creep ใช่ไหมแล้วหมึกมันอึดเพียงพอที่จะเอาตัวบังกระสุนได้ และแถมได้ป้อมได้ด้วยเนี่ยแหละจะทำให้เราชนะเอลซูตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนเทน เนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ค่อยชอบหมึกอยู่แล้วเพราะว่ามันโซสู้ไม่ได้หมึกมันอึดกว่าเทน และเทนเนี่ยมันจะเหนื่อยตรงที่ว่าเวลากด skill 2 flicker เข้ามาจะถ่ายเพื่อนใช่ไหมหมึกมันกด skill 1ทีเดียวเนี่ย เทนลำบากเลย เทนอาจจะโดนขัด skill เลยเพราะงั้นเทนจะไม่ค่อยชอบหมึกเท่าไหร่นะครับแต่เอาจริงก็ตัวมันก็ทรงๆกันนะแต่ว่าเทนจะเล่นยากกว่าและทีเนี้ย ทีมเขาเนี่ยมีเปิดคีร่าเปิดยีน่ามาทำไม คือหมึกเนี่ยเป็น roam ประเภท roam โซนนะครับจะไม่สามารถกันเพื่อนจากยีน่าหรือว่าคีร่าได้ แล้วก็ฝั่งเรามีการเปิดไอริ กับนาคอนมาไอรินี่รู้สึกว่าเขาจะเป็นไอริเม็ดส้มนะครับก็อาจจะเชี่ยวชาญไอรินิดนึงแล้วก็ค่อนข้างที่จะได้ผลนะกับการเล่นใน draft นี้นะครับเพราะว่าถ้าอีลินหมด ulti ปุ๊บไม่มีทางที่จะเอาไอริลง ส่วนเอลสุก็เป็นตัวตีช้าเพราะงั้นเนี่ยโลกของไอริจะค่อนข้างได้เปรียบในเกมนี้มากๆที่เหลือก็ดูกันว่าไอริจะชนะเลนได้ไหมแค่นั้นเอง ส่วนนาคอสก็เป็นตัวกลางๆอยู่แล้ว ก็สู้เรื่อยๆแต่ว่าอาจจะเสียแบบยีน่านิดนึงนะครับ แล้วก็หมึก สังเกตว่าผมจะใช้ execute กับพลังแฝงผีเสื้อนะครับอันนี้ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นเพราะว่าถ้าหากพลังแฝงผีเสื้อปุ๊บเนี่ย ปลาหมึกจะ set fight ลำบากมากมันไม่มี skill อะไรไปช่วย slow ให้เพื่อนเลยหรืออะไรเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผีเสื้อค่อนข้างสำคัญ แล้วก็ execute กับ weak ซึ่งหลายคนเถียงกันเยอะกับการเล่นปลาหมึกนะครับผมบอกเลยว่า execute ดีกว่ามากๆอย่างน้อยก็ในการไต่ rank execute ก็จะค่อนข้างสำคัญนะครับ ในแข่งอาจจะคิดอีกอย่างนะแต่ว่าใน rank เนี่ย execute สำคัญจริงๆ คือปลาหมึกเป็นตัว roam ที่ยืนค้ำหน้าสูงมากๆนะครับย้ำว่าสูงมากๆทีนี้แนวหลังก็ต้องจ่าย damage มาซึ่งพอแนวหลังจ่าย damage มาปุ๊บเนี่ยถ้าหากเราได้กด execute แล้วฆ่าได้เลือดเด้ง เลือดมันเด้งแทงต่อได้นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกมมันไหลลื่นขึ้นคือ ใน rank ที่สูงขึ้นเนี่ยการหาเงิน จะหาได้เยอะมากจะหาจากป่าเขาก็ได้จะหาจาก เลนก็ได้จะหาจากการฆ่าก็ได้ งงไหมถ้าหากเรา execute และชนะ fight เราไปต่อป่าเขาก็ได้อะไรก็ได้ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากเราชนะ fight ย้ำว่าแค่ชนะ fight พอไม่ต้องสนว่าใครจะได้ kill ยังไงเราก็รวยยังไงทีมเราก็รวยนะครับแนวคิดมันจะต่างนิดนึงแต่ว่าถ้าหากใน rank ปุ๊บเนี่ยใน rank ที่ไม่ค่อยสูงมากเนี่ยจะอยู่แต่ในป่าตัวเองนะครับ จะไม่ค่อยไปกดดันทีมเขาเท่าไหร่เพราะงั้นเนี่ยการเล่น execute ใน rank ที่ไม่ค่อยสูงเนี่ยก็อาจจะทำให้เพื่อนเล่นยากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าหาก rank ที่สูงขึ้นเนี่ย execute ค่อนข้างจำเป็นเลย การที่ปิด kill เขาได้ กับเขาเลือดเหลือนิดเดียวอ่ะแต่ไม่ตายอันนี้ต่างกันเยอะนะ แต่ข้อเสียของหมึกก็มีนะคือก่อนเลเวล4ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับเพราะงั้นเนี่ยต้องวิ่งหาเลเวลให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ พยายามเล่นเลเวล4อ่ะต่อสิ่งเดียวเลยตอนเนี้ยเทนอ่ะเขาเก่งต้นเกมกว่าเราใช่ป่ะเขาก็ไป นั่งไล่ kill ไล่อะไรไปคือก็เป็นตามหน้าที่ของเขาตาม timing เขานะครับ ทีมเขานี่อยู่ล่างเยอะนะครับเราก็พยายามที่จะมาตีมังกรแต่ว่าเขามาทัน ตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่เทนพยายามที่จะไถ่เพื่อเรานะครับเราก็พยายามปัดให้เขาชะงัก นะ fight นี้เราก็ได้มังกรไป ตัวนี้น่าจะเล่นต่อได้เรื่อยๆนะครับเป็นจังหวะได้เปรียบแล้ว ตรงนี้เอลสูน่าจะกด recall มั้ง skill หนึ่งผมไม่เข้าเลย น่าจะเลือดแบบสวนกัน นากิน่านี่เข้ามาเติมครับตรงนี้โดนปิดแล้วครับ ทำได้แค่เยอะแหละ จะได้ครับถ้า damage มาเติมอีกนิดนึงเนี่ยเอลสูโดน execute แล้ว <laughs> เราก็จะได้เลื่อยคืนด้วยได้เล่นต่อได้ด้วย อ่ะฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยละกันนะครับคลิปนี้บอกเลยคุณภาพทั้งคลิปแน่นอน ไม่ทำแนวนี้มานานแล้ว ตอนแรกหลังๆคนจะเบื่อเลยเปลี่ยนแนวนิดนึง <laughs> เดี๋ยวทำสลับกัน มากลับเข้าสู่เกมครับนี่พุ่มมรณะครับ พุ่มอันตรายของนาคอสนี่ผมยังเข้าไปเช็คไม่ทันเลยเนี่ยแกโดดมาทำไม่ดีจัด อิลินตะกี้เนี่ยเขาเบนหัวลงไปเลนล่างนะครับน่าจะเอา dark หรือไม่ก็เอาเลสเรานะครับ เราก็ไปเล่นเลนอื่นแทน เฮ้ย เอาละทีมผมมีตัวแบกแล้ว <laughs> ตรงนี้หลายคนคงงว่าเอาแล้วอย่างนี้ทำไมไม่ไปช่วยการทั้งที่รู้ว่าเขาอาจจะเข้าเลนคือเข้าไปกันก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับเพราะป่าเขาไม่ตาย คือ patch นี้มันไม่ใช่ patch ที่ดึง buff ออกแล้วมันจะจบเนี่ย แล้วก็พยายามมาทำเลนอื่นเอา ตอนนี้เราอยู่ในช่วงรอของนะครับเขาเล่นล่างแล้วก็เล่นบน ถ้าเขาเผลอปุ๊บเราเล่นหมึกอะเราได้ป้อมได้เลย คือตอนนี้มันเป็น timing เขาที่เก่งกว่าเราอะเก่งกว่าทีมเราเขาต้องพยายามเล่นเยอะหน่อยส่วนเราก็พยายามประคองเกม สำคัญคือตาต้องไวหน่อยนะ แต่คิดว่าเราก็ทำอะไรมากไม่ได้ครับเต็มที่ก็คือเสกเกาะให้เพื่อน ทีนี้พอสลิมตายปุ๊บก็เหลือบดู map หน่อยครับเห็นนาคอยใกล้ๆใจก็เล่นต่อครับ เล่นอยู่พยายามดู minimap ด้วยนะครับจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะเล่นต่อหรือจะถอยนะครับ ตรงนี้เรายังไปที่อื่นไม่ได้นะครับ ยังมี creep ที่ต้องให้เคลียร์นะ
Your tower has been destroyed.
เล่นหมึกก็ต้องเคลียร์ creep ก็เหนื่อยนะครับ <laughs> เนี่ยเอลโซเวลาชนกับหมึกจะค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ ถ้าไม่ late จริงเนี่ยเอาว่าหมึกตายยากมาก ตอนนี้เราขาดอีก5 วินะครับ ulti จะมา ก็รอไป หมึกนี่ต้องเล่นตอนเลือดน้อยนะ แต่ก็ต้องระวัง ulti ของเทนด้วยนะครับนี่สำคัญ ถ้าเลือดน้อยเกินไปก็ไม่ต้องเล่น <laughs> เพราะมันเป็น true damage นะครับระวังโดนสับตาย แล้วทำไมหมึกต้องเล่นตอนเลือดน้อย คือหมึกมันใช้พลังแฝงรีโกครับ ยิ่งแบบเลือดเหลือน้อยๆ ulti ของมันเนี่ยมันจะได้เกาะเยอะขึ้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยต้องรอเลือดสักประมาณครึ่งหลอดค่อยใช้อะไรเงี้ยต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับ รองเท้าเราก็จะออกเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับไม่ต้องกลัวซีซีมากสำคัญคือเราต้อง ulti ให้ได้บ่อยพอนะ เล่นหมึกถ้า ulti ไม่พอนี่ มันทำอะไรลำบากนะครับ มันอึดเพราะ ulti จริง ตอน fight ก็พยายามดูสถานการณ์อันตรายนะครับ เรารู้สึกว่าเดนายจะโดนแล้วก็โดดไปเพิ่มเกราะให้ เทนก็ใส่จังหวะนี้เนี่ยในการเข้าสลิมนะครับ แต่ว่ามุมไถกลับไม่ดีเท่าไหร่ เกมนี้เนี่ยถ้าใครสังเกตนะครับผมจะใช้เปิดตานะ ซึ่งเอาจริงหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเจอเทนก็ต้องใช้ล้างสิใช่ไหม แต่คือต้องดู Impact ของเกมนี้ก่อนครับ คนที่มี Impact มากๆในเกมนี้ก็จะเป็น มีคีล่านะครับแล้วก็ยีน่านะครับสองตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เปิดตามาเล่นนะ ซึ่งการเปิดตาเนี่ยจะทำให้ยีน่าเนี่ย หามุมเข้าทีมเรายากขึ้น แล้วก็คีล่าเนี่ยเวลาเจอเปิดตาก็ติด slow ด้วยนะครับ เรียกง่ายๆว่าเปิดตาเนี่ยถูกหยิบมาใช้ เพื่อชดเชยความสามารถของหมึกที่ไม่สามารถ กันตัวล้วง2ตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าหาก เรารู้สึกว่าทีมเราโดนซีซีเยอะอย่างเช่นเจอยีน่าเข้ามาปั่นสลิมเยอะๆหรือว่าเจอเทนไถสลิมเยอะๆแล้วไฟมันพังอันนี้ก็ค่อยเปลี่ยนเป็นล้างก็ได้นะครับออกตามสถานการณ์นะ ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราออกเปิดตามาแล้วได้ผล เราก็ใช้เปิดตาต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นเกมตามก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เงินตามอยู่ 1,600 นะครับ แต่ทีมเราตัวเลทนะ ก็ค่อยเล่นไปนะครับ ในช่วงเกมตามเนี่ยก็พยายามเดินมารับคีปพร้อมกันกับเพื่อนนะครับ เดินโยกเลยนะ และทีเนี้ยเทนเขาก็ใส่จังหวะที่เราโยกเข้ากลางเขาก็มาคัดไว้นะครับ เพื่อให้เราไป ถึงป้อมช้านะครับ ตอนนี้ลิงก็กด ulti มานะครับ ในช่วงที่ปลาหมึกกำลังเบ่งอยู่เนี่ยมันเป็นอมตะด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาอีลินกด ulti มาเนี่ยเราก็กด ulti สวนก็ได้นะ มันทำให้อีลินเนี่ยยิงฟรีไปหลายดอกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราเล่นต่อลำบากเพราะว่าเทนเขาไป true damage ไงเลือดผมน้อยด้วย แล้วตอนนี้น้องลักกี้ที่เล่นนาคอสเนี่ยก็ไปปิดคีราได้นะครับเยี่ยมเลย น่าทำให้มี space ฟาร์มเยอะขึ้น เกมนี้ผมบอกในเพจมาก่อนเพราะมันถูกนะครับในเพจนี่มันใช้ในการรับ damage ของคีร่าได้ด้วยนะ มันทำให้คีร่าตีช้าลงนะครับเขาก็จะจ่าย damage ใส่เราได้น้อยลงตามไปด้วยนะครับ แล้วก็กันยีน่าได้ด้วย เอาง่ายๆคือมันถูกกว่าไปขึ้นทอยก่อน <laughs> นะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องขึ้นกันเวทละ มาตอนนี้เข้าสู่ช่วง8 นาทีครับแล้วก็นาคอสนี่ก็ไปปิดเอลสูได้ตอนนี้นี่ทางเลนบนเนี่ยปล่อยให้นาคอส split เลยนะครับเลนล่างก็ปล่อยให้ไอริ split ไป เราก็จะเน้นที่การเดินสามเป็นหลักนะแล้วก็ คอย group เอา object นะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงครับเพราะว่านาคอสมันไม่มี punish นะครับ แต่ก็ฝืนเอาครับเรียบร้อย <laughs> คีล่าได้มังกรไปลาได้เฉย ประเทศนี้เปิดมา ปุ๊บเรากดเปิดตาแล้วเอา ulti ยัดเลยแนวหลังเขาเข้าไม่ได้ครับกลายว่าเทงเข้าฟรีครับ เข้าได้ต่อไม่ได้ ตอนนี้เราโดนลาดมังกรนะครับเพราะงั้นสิ่งที่เราต้องทำได้คิมต้องทำ ก็คือการเอา Dark Slayer นะครับ เขาต้องการให้เอา Dark Slayer เขาต้องการเรานะ ส่วนเราก็ต้องเอา Dark Slayer นะครับเพื่อไม่ให้เสียเปรียบเรื่อง buff เจออีลิงครับ ลิงก่อนตีไปแล้วนะ หมดก๊อกแล้วครับ ตรงนี้เราไม่มี skill นะครับเราก็รอรับเพื่อน4 วิครับเดี๋ยวถึงคิวของเราแล้ว กีฬาโดนเปิดตาครับเรียบร้อย และเทพพยายามจะเข้าหลังครับแต่ว่าเราเห็นก่อน ตรงนี้ปิดได้ปิดเลยนะครับ เดี๋ยวมันยืดยาวเพราะ passive เขาเด้งแล้ว อ่ะเราเคคีบครับ และตรงนี้ไอริเดินพลาดครับไม่กลับลายเดิม แกไปออกทางลายซ้าย ก็เลยกลายเป็นว่าโดนยีน่าปิดคิวคือถ้าหากเขาเดินลงมาตรงๆอ่ะเราจะเช็คคุ้มให้ได้แต่พอเขาไปตรงนู้นปุ๊บเราเช็คให้ไม่ได้ ตรงนี้เขาเดินพลาดนิดนึง และนี่ก็ยีน่าก็สุดจัด เบอร์ไปตอนแรกไปดักไอริ ปั๊บฟ้าบ้านหนึ่งไปดักนาคอสปั๊บแดง <laughs> สุดจัดจัด ตอนนี้เปล่าตายครับเปล่าตายปุ๊บลำบากแล้วทีมเราตายไป2ตอนนี้ก็ต้องยอมปล่อย Dark Slayer การลำบากแล้วว่าไอดีต้องไปรับไว้บน ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะครับ <laughs> ถ้าเพื่อนเราพลาดแล้วก็อย่าไปพลาดเพิ่มแค่นี้ เราต้องรู้จังหวะแล้วก็ความสามารถของฮีโร่ที่เราเล่นนะครับว่ามันทำอะไรได้ไหม แล้วช็อตซวยครับคีร่าโดน2 stun ครับเรียบร้อยเลย ตอนนี้นี่ผมออกไส้เขียวไวนะครับ แล้วก็ ขึ้นกันเวทไม่เต็ม เพราะว่า อีลินไม่ค่อยรวย แล้วก็คีร่าหลังๆเขาไม่ค่อยได้จ่าย damage ใส่ผมเท่าไหร่นะครับ ปัญหาจริงตอนนี้คือ เลือดมันไม่พอเล่นต่อเนื่องอะแค่นี้ แล้วจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ ผมคิดว่าผมจะโดนเทนอะฟิกไถไปคู่กับซาลิน ผมก็เลยรีบกด ulti แต่ว่าเทนอะ ฟิกไถช้ากว่าผมคิดว่านิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ulti ไปโดนอีลิน และทำให้อีลินเนี่ย จังหวะจ่าย damage เพี้ยนไปนะครับ คือเทนหาจังหวะในการไถเรื่อยๆนะครับ พยายามหาจังหวะในการไถเรื่อยๆ แต่ก็ไถยากไถเย็น <laughs> เข้าทีก็ตาย แล้วก็ในทุกๆจังหวะจนถึงตอนนี้เนี่ย ที่แก ฟิกไถเปิด แล้วหลังไม่ได้จ่าย damage เลย ตอนนี้สกอร์ก็เป็น 15-10 นะครับ เกมเริ่มนำ คีร่าอยู่กลางนะผมเช็คด้านซ้ายนิดนึง ยีน่าในตัวอันตรายเลย โอ้ยีน่าเอลสูอยู่ล่างครับ ช็อตนี้คนลุก มีจินตนาการนี้เนี่ย แต่ดีนะเขาไม่ตาย <laughs> ถ้านาคอตายนี่เสียล่างนะ เล่นหลังสูงนี่ดีอย่างครับ ตรงที่ว่าเราทำหน้าที่แค่อย่างเดียว เราก็ทำหน้าที่แค่โซนเปิด map ตามสไตล์ roam นะครับ แต่ว่าถ้าหับเล่น rank น้อยเราก็ต้อง เป็นทั้งตัวกันตัวโซน แล้วก็ตัวล้วงด้วย <laughs> ต้องทำเยอะต้องทำเยอะ ต้องจ่าย damage ด้วยอะไรเงี้ยเล่น rank สูงมันก็จะสบายหน่อย ว่าคนในทีมเป็นงาน เราแค่ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีก็พอ แล้วตอนนี้เป็นจังหวะซิทคอมครับคีล่าโผล่บน แล้วเทนโดนหอกพอดีครับ โดนหอกทีเรียบร้อยเลย <laughs> อ่ะตอนนี้เป็น5-4นะครับ จำนวนคนเราเยอะกว่านะครับ แล้วก็ เราก็มาเตรียมยึดพื้นที่เตรียมเอา Dark Slayer นะ ทำ wave ด้วยนะครับ จะเล่นไม่ค่อยสเปซสปานะ จังหวะไหนจะเอา object ก็เตรียมเอา object นะครับ เคลียร์เลนไปเคลียร์ trap ไปอะไรประมาณนี้ เตรียมตัวให้พอสำหรับการเอา Dark Slayer ครับ แล้วก็จังหวะในการ execute ที่ดีที่สุดนะครับย้ำว่าดีที่สุดก็คือการ execute ค่า roam นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นแบบมั่นใจว่าเขาหมด skill แล้วอ่ะ อันเนี้ยเราอาจจะปล่อยก็ได้นะครับ อาจจะปล่อยก็ได้ปล่อยเพื่อนก็ได้แต่ต้องมั่นใจนะว่า เขาหมด skill แล้วจริงๆนะครับหนีไม่ได้ แต่ว่าถ้าหากเจอ roam นะครับ ที่มันอึดๆที่แบบถ้าหากเราเผลอนิดเดียวเนี่ยเขาหนีรอดแน่ อะไรเงี้ยแล้วก็ execute ไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากตัวไหนปล่อยได้ก็ปล่อยก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะ execute เพื่อตัดเลือดไปก็ได้นะ แต่ก็ถ้าหากเราเล่น roam อ่ะเราต้องตายให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับแล้ว damage ให้เยอะที่สุดให้แบบเลือดแบบเหลือน้อยๆเลย แต่ว่าต้องไม่ตายนะครับย้ำว่าต้องไม่ตายนะ roam ที่ตายง่ายคือ roam ที่ใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ buff ฟ้าจะเกิดนะครับ ตอนนั้นนาคอสโดนยีน่าไป แล้วรอบนี้เจอคีร่าแทนครับ ไม่รู้จะกันยังไงครับเราก็ไปค้ำเราก็ไปค้ำแทน ไม่ให้เราหลังเขาจ่าย damage ได้ครับ เนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยถ้าไม่มี execute เนี่ยคีร่ารอดนะ แต่ว่าคีร่าก็ไม่แย่นะครับตอนนี้เขายัง trade กับลิเลียนาได้แล้วก็ทำให้ทีมอะได้ป้อมกลางด้วย เรียกว่าตายคุ้มเลย ลองนึกสภาพดิ ได้ลิเลียแล้วทีนี้รอดด้วยโอ้โห perfect เลย โอ้โห ลีน่าเบอร์ไป
Shut down.
การสลิมครับตอนนี้การสลิมครับ
An enemy has been defeated.
มันตีมาแล้ว แล้วหอกมา
Double kill.
แต่ดาร์กนี่ไม่สนใจ อินเลยเนี่ย <laughs> เดินดุ่มๆเลย อ่ะแล้วก็เล่นหมึกนะครับพยายามใช้ท่าสองให้มีประสิทธิภาพนะครับ หลายๆคนเล่นหมึก ulti อย่างเดียวครับท่าสองหาจังหวะใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ในเกมนี้ได้เห็นจังหวะใช้ท่าสองดีๆหลายครั้งเลย แล้วก็ต่อให้เกมจะนำแค่ไหนก็ตามนะครับอย่าลืมเช็คพุ่มเด็ดขาดนะครับตรงนี้ลิเลียนี่ไป skill ยัดใส่คีร่าในพุ่มได้ บมติ๊กแตก ตียัดครับ แล้วบอลครับ โอ้โหเรียบร้อย อ่ะตอนนี้ได้เปรียบแล้วครับ แต่บางหมือมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเล่นโง่ได้ครับ เล่นแบบไม่ต้องคิดอะไรครับโดดยัดพุ่มอย่างเดียวก็ได้ยังไงก็ไม่มีใครเอามันตาย <laughs> ถ้าหากไม่อยู่ห่างเพื่อนจนเกินไปนะ โดดยัดพุ่มได้ครับโดน damage 5คนยังมีโอกาส ulti สวนเลย รอ ulti ก่อนนะรอ ulti นะเล่นเมื่อพร้อมนะครับเล่นเมื่อพร้อม พยายามดู ulti เพื่อนด้วยนะ และช็อตกระสุนพระเจ้าครับโอ้โห ทะลุไปได้ยังไงโอ้โห นี่กลายว่าเบรกเกมบุกได้เลยครับเนี่ย carry ตายตอน ได้ก๊อต <laughs> งานยาวจัด ตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับล็อกเกอร์ครับและเอลสูนี่ยิงรัวๆตอนนี้อีก <laughs> ตอนนี้เอลสูนี่มี damage เพียงพอที่จะปิด kill ผมได้แล้วนะครับ เขามีธนูตีไกลแล้วแล้วก็เขาเตรียมขึ้น Oni Arm เอาไว้เล่นจังหวะฉับฉวย อย่างเช่นซูมโดนปุ๊บ flicker มิงต่อนี่แตกเลยถ้าเล่นสาย Oni Arm นะ อาจจะเป็นสูตรของเขานะครับเตรียมใกล้ขึ้นแล้ว ผมจะขึ้นไกอาต่อ ใจเล่นต่อเนื่องได้เยอะกว่าเดิม เอลสูมัน <laughs> เขาเรียกว่าไงเอลสูมันเจาะเกาะเยอะอยู่แล้วไม่ต้องไปขึ้นเกาะเพิ่มขึ้นกันเวทเพิ่มดีกว่า ไอ้อุ้ยอะไรนี้เป็นไรคีร่าได้ เอาละตอนนี้เริ่มโชว์ทีเด็ดแล้ว แต่ละคน มาตอนนี้สลิมเกิดแล้วครับเป็นจังหวะได้เล่นอีกครั้งหนึ่งมา มีกอสเลเยอร์ด้วย แล้วจังหวะนะครับโอ้โหสลิม ออกเต็มๆครับเรียบร้อย เหลือ3คนครับไม่รอด <laughs> อิลินี่ไม่จ่าย damage ดีๆเลยนะ ติดผมหมด <laughs> skill ติดผมหมด ก็ถ้าเล่น roam นะครับรอ flicker ได้จะดีมากครับอีดิน flicker แล้วด้วย ยีน่าฟิกแล้ว สลิมอึดถึกทน <laughs> ก็เกิดก็มีด้วยมีครบเลย โอเคครับจบเกม สูสีนะเกมนี้ <laughs> สูสีนะ เกมนี้ตึงเอาเรื่องเลยเจอยีน่าไป เกมนี้ก็เป็นเกม103ดาวไป104ดาวนะครับเป็นเกมที่เล่นในวันที่ติดกอเลียนนั่นแหละ ได้เอาพลาดซะดี ได้ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ครับเกมไม่หวือหวาแต่ก็ไม่พลาด แต่มึงนี่แรงไม่สูงไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับแนะนำให้เล่นตอนแรงสูงๆหน่อยจะดีกว่านะ เป็นตัวที่ พึ่งเพื่อนในการจัด damage เยอะนะครับเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเน้นพลังป้องกันสุดเลยอึดมาก เกมนี้ก็ เล่นกับน้องลักกี้นะครับน้องเข้ามาชวนเล่นด้วยใน stream อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!